เราจะไม่ทิ้งกันนะผมแต่คุณอาร์ตเฮ้ย
นะ เอ้ยเราจะไม่ทิ้งกัน
ทิ้งเลย
คุณนะ โอ้
เฮ้ยมาเหลือไปดูหลอดเลือดทำไมมันลดลงไป
นึกนึกถึงคำของเบียร์สดเลยครับเนี่ย
อะไรวะ
ไอ้พวกเราเพื่อนรักกันอยู่แล้ว
พวกเราอ่ะเพื่อนกันอยู่แล้วฮะรักกันไม่ทิ้งกัน ไม่ทิ้งเฮียทิ้งเฮียทิ้งเฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์
เอ๊ะ
เอ้า
Hey, I'm reloading.
ผมว่าฮิวสักหน่อยก็ดีนะ
ไปข้างบนเนี่ย
ครับพี่ครับครับพี่
ครับ เจอแล้วเจอแล้ว
กระสุนไปหมดแล้วสัตว์เลย
โอ้ยบินอย่างสูงเลยฮะ
ดีไม่เครื่องบนอ่ะ
เจอเจอเจอข้างบน ร้อย คือละ
ฮิวเลยก็ได้นะ คุณเอ่อ
พี่เดี๋ยว เดี๋ยวมามา
ผ่าน
พี่ก็เลยพี่
อะไรพูดอะไร
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ตรงนี้ผมอยู่
โอ้คุณนึกว่าจะบอกว่าพี่เดี๋ยวกูมาเหี้ยตกใจสัตว์
พยาบาลอยู่
We might need these.
เฮ้ย นะครับ
Grabbing a shot.
ทีรู้ใจอยู่
เลยไปเลย วันนี้เราจะฆ่าแทงมาฆ่าเหรอเหี้ย
ฆ่าฆ่าฆ่าดีกว่า
หูวิ่งมาแม่ง อันตรายเนี่ย
เฮ้ย Charger ลงหลุมไป
ไม่มกลองมก
เห็นแล้วเห็นแล้ว หน้ารถรถบรรทุก ใหญ่มาด้วย
รถรถรถอะไรนะของอีกรอบ
รถรถบรรทุก นี่มันพังครับผม อ๋อแล้ว
ช้าช้า
ชัดเออ Charger ใช่ป่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมต้องปาใส่
โดน
Charger
โอ้เข้าใจว่ามันแหลกเมื่อกี้ยิง Charger ยืนติด
ทำไมคุณไม่ปาใส่แทง
เนี่ยเดี๋ยวมันวิ่งไปชนเอง
มาไฟดับก่อน
สองเมตรนะผมมาแทงครับผม
ครับ
เฮ้ยรถบินเลยสัสเอ้ย
กำลังให้ผม
รถไม่เกยตลกชิบหาย
รถตกทีเดียวดับ
โอ้ยจะตกใหญ่เลยสัตว์
อุปสรรคแม่งเยอะไอ้เหี้ย
แม่งตามคนข้างบนว่ะ
เดี๋ยวหนีก่อน
ตายห่าแล้ว
ไม่ตายแล้วเว้ย เออเขาไม่หิวเหรอ
เออคุณบันไดฮิวเลยดีกว่า
โอเคเขาไม่หิวเขาไม่หิว
เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ยคุณต้องหิวแล้วแหละ
Hunter ใช่กระสุนหมด
คุณ
The big guy upstairs
คุณต้องหิวแล้วแหละ
take you yet. Let's get you on your feet.
เดี๋ยวผมพี่ก่อนมันยาวแล้ว
จริงๆเราวิ่งเลยก็ได้
เลยเลย ฟิตฟิต เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเนี่ยจะมาซ้ำ
กูไม่ใช้ทนายนะทนาย เดี๋ยวนี้ เฮ้ยโมโมข้างหลัง
หลังเหรอ
เออ ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยตกสะพาน
โอ้คนเรา
ตกสะพาน ผมครับ
เดี๋ยวเราเขามีแค่นี้อันนึง
หมดแล้ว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  มีหน้าตีบนู่นเลยอ่ะ ว้าวดีดดีด
เฮ้ยระวังแทงไอ้เนี่ยมีตัว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเปล่าวะ
ไปนะเว้ย ไปพร้อมกัน ถ้าไปเดี๋ยวแทงออก
ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยมีคนล้มมีคนล้ม มีดึงเลย
วิ่งครับวิ่ง
วิ่ง
วิ่งเดียวนะตรงนี้วิ่งเดียว
โกยครับตอนนี้ โอ้โหมาเจอสเปซตอนจบนะโอ้โหแทงแทงรีบลงครับผม เชี่ย ไปแล้วผมไปแล้วผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยผม ผมผมขอโทษ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยผมคุ้มกันให้
โอ้
คุณอาร์ต คุณอาร์ตก็ไม่ น่ารอดหรอก เร็ววันนี้ผมคุ้มกันให้
เร็วเร็ว มันมันถึงมันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้ว
พี่น้องเลยพี่น้องเลยเร็ว
มันจะถึงแล้ว มันจะถึงแล้ว
เฮ้ยจ้า
เฟกไอ้เหี้ย โหใจหายอ่ะ